คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยผมจะเข้าประเด็นเลยนะ เรื่องราวที่หลายคนถามหาและบอสชาตรีออกมาพูดแล้วนะครับหนึ่งก็คือคู่ต่อสู้คนต่อไปของซุปเปอร์เล็กจะเป็นใคร บอสชาตรีตอบแล้วนะครับ คู่ต่อสู้คนต่อไปของซุปเปอร์เล็กคือนิโค คาร์ริลโลและก็แน่นอนมันคงจะเป็นไปตามระบบระเบียบ เขาอยากจะรักษากติกาตรงนี้ไว้อยู่ เพราะว่านิโคเขารอมานานแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คู่ต่อสู้คนต่อไปเหมือนที่นิโคเคยโพสต์เอาไว้เลยครับซุปเปอร์เล็กจะได้เจอกับทางนิโค คาร์ริลโลแน่นอน อันนี้คือฟังจากปากคุณชาตรีและก็ดูเหมือนจะเป็นการยืนยันเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคู่ของซุปเปอร์เล็กและรถถังบอสชาตรียังยืนยันอยู่ว่าจะจัด rematch แต่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เร็วๆนี้ คู่ต่อสู้คนต่อไปของซุปเปอร์เล็กเดี๋ยวนี้เลยคือนิโค คาร์ริลโลครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่ง โจกับบอลต่อยกันเนี่ยศุกร์นี้ คนชนะจะได้ไปเจอตะวันฉาย มีสิทธิ์ไหมหรือยังไง เอาจริงๆตรงนี้บอสก็ยังไม่ได้ยืนยันแบบปากแข็งปากหนักอะไรนะครับ บอสก็เพียงแต่พูดว่าใครชนะมีสิทธิ์ที่จะไปเจอกับตะวันฉาย เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ยืนยันนะใช้คำว่าอาจจะมีสิทธิ์ไปเจอนะครับ ทั้งนี้เขาอาจจะต้องดูความเป็นไปได้ของไฟต์ก่อนว่าจะแพ้ขาดชนะขาดกันอย่างไร ถ้าเบียดเบียดเนี่ยโจอาจจะยังได้ไปเจอตะวันฉายนะครับ ถ้าเบียดเบียดนะ แต่ว่าถ้าโจแพ้บอลขาด หรือว่าแพ้น็อกเนี่ยบอลอาจจะได้ไปแทนเลยครับ ตรงนี้คือจุดที่เอามาวัดกันครับ และนี่คือเวลาเพียงสั้นๆ ที่ท่านได้จากข่าวนี้และผมแจ้งไปตรงๆเลยนะครับ โจ กับบอลใครชนะถ้าชนะสวยมีโอกาสไปเจอตะวันฉายแต่ก็ยังไม่100%ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขาคือนิโค คาร์ริโล 2 อันสุดท้ายนะครับซุปเปอร์เล็กกับ ทางรถถังจะ rematch ให้แน่นอนนะถ้าใครไม่หนีนะครับกดไลค์ครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราครับ